ลูกเอาไป
ตะกร้า
ได้เลย
วางไว้ตรง
มายัง
ค่ะ
หนูจะไปนั่งข้างพี่เจนไหมลูก
จ๊ะ
ได้ค่ะ
มา
ขอ
พี่เจน
ลูก
ที่ชงหน่อยนะจ๊ะ
นี่หนูนั่งด้วยได้ไหม
ไม่ได้มาเอา
เอา
โอ้ย
เกด
อุ้ยหนูตื่นเต้นนะหนูตื่นเต้นเพราะว่าหนูได้มาเจอพี่เจนนี่หนูตามพี่ตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
โอ้
อุ้ย
เอา
เขาว่ามึงเท่าอ่ะอีเจน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เกดว่ามึงแก่
อีห่าน้อง
เจน
ไม่ใช่
กำลั
ว่ามึงเท่า
งจะร้องไห้พอดีมึงก็ <laughs> ว่ากูแก่
มือหนูเย็นมาก
หนูเกด
ค่ะ จ้ะ
ขายอะไรลูก
อ่ะ
วันนี้มาขายเกซีคอลลาเจนจ้ะแม่แม่จ๋า
จ้า
บอกเลยนะคะว่าอันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ฝาก
เข้ามาอีกลูก
ตะกร้าขึ้นยัง
แม่แม่ทุกคน
อ้าว
จ๊ะ
ฝากทุกคนด้วย
ไม่ใช่ของน้องเกดเหรอ
ของหนู
น้องใหม่อะไร
อ๋อ
อ๋อเป็นอีกชื่อหนึ่งของหนู
อ๋อเอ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 อ
โอเค อ่ะอันนี้นะคะเป็นคอลลาเจนเกซีคอลลาเจนนะคะปกติเนี่ยหนูขายอยู่ที่กล่องละ690 บาทแต่วันนี้หนูพิเศษให้เลยไม่เคยจัดแบบนี้ที่ไหนเพราะบอกเลยว่าลดแบบล้างสต็อกจริงๆแม่จ่ายแค่1กล่องแม่เอาไปเลย2กล่องค่ะ
อืม อ่า
ว้าว
แม่เอาไปเลย2กล่อง1กล่องได้10ซองนี่คือกินได้แบบเดือนครึ่งได้เลยนะแม่
เดือนกว่า
ซื้อไปเลย2เซตคุ้มๆเพราะฉะนั้นแม่รีบกดกันเลยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องผิวนะคะอ่ะ
อือหื อ ได้กี่ซองจ้ะลูก
10 ซองจ้ะแม่
ได้10 ซองครับ
โอ้โห
10 ซองเน้นๆแล้วหนูคัดรสชาติด้วยนะไม่ใช่แค่คัดเรื่องสารสกัดอย่างเดียว
ลูกค้ากดได้ 640
ว้าย
ว้า ย640เลิศมาก
อืม
ตกกล่องละ300 นิด
ตกกล่องละ 300นิดๆเองค่ะคุ้มมากๆเลยสำหรับตัวนี้
กินบ่อยปะ
แม่หนู test มา2 ปีหนูไม่เข้าคลินิกหนูไม่อะไรเลยหนูตั้งใจ test ตัวนี้มากหนูตั้งใจทำมากหนูคุยกับโรงงานมา4 ปีแล้วก็ test เองอีก2 ปีตัวนี้หนูคัดนอกจากคัด ingredient แล้วเนี่ยหนูคัดสารสกัดด้วยแล้วก็คัดเรื่องรสชาติด้วยแม่เพราะว่าหลายคนอ่ะไม่ชอบทานคอลลาเจนที่มันมีกลิ่นคาว
ว้าว จ้า
เออ
ๆนะ
แต่ของหนูเนี่ย
กรรไกรอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวหนูนั่งทับวะเมื่อกี้หนูเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้อ๋อโอเค
นั่นนะน้อง อยู่ที่พี่นี่แหละลูกค้าไป
อ่ะแม่แม่ขารีบกดกันนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวเรื่องของสิวตัวนี้ก็คือสามารถช่วยได้นะคะหรือว่าใครที่แบบอายุเริ่ม25
จ้า ว้าว
ปีขึ้นไปเนี่ยเซลล์เรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไร
เขาถามว่าลดอีกได้ไหมแล้วแต่เกณฑ์
อืม
มึงหยุดเวลาถ้าน้องลด
ไม่อยู่เลยจ้ะมา
อ่ะ จัดโปรเลยค่ะ
อ่ะ
เอา
ได้
สุดๆเลยนะ
เร็วๆหยุดเวลาให้น้องหน่อย
สุดๆเลย
อ่ะหนูลองตัดสินใจเลย
หยุดเวลาก่อนแป๊บนึงค่ะ
อ่ะ
ให้คุณเคสตัดสินใจเลย
ได้เดี๋ยวหนูลดให้อีกได้
เออ
มาเดี๋ยวหนูแก้ราคาให้ตอนนี้เลย
เอาให้แมสหนูมีสต็อกเท่าไหร่
ตอนนี้อุ้ยแม่หนูมีสต็อกแค่ 2,000 กล่องเอง
เออไปไปไป
ก็คือ 1,000 ออเดอ
อ่ะ
1,000 ออเด
ร์ประมาณ
ก็คือ 1,000 ออเดอร์
อร์อ่ะ
เออ
มา
งั้น1,000ออเดอร์ขอราคาแบบ1,000ออเดอร์ให้เขาได้ทดลองกินแล้วให้ค่อยให้เขาเรียกร้องหนูกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ได้
ขอแบบไม่
อายุเท่าไหร่กินได้
ตั้งแต่13 ปีขึ้นไปเลยแม่
โอเคหนูจะขายเท่าไหร่
อ่ะหนูให้เลย 590
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวมี flash sale จาก TikTok เพิ่ม
590 แล้วเดี๋ยวมี flash sale จาก TikTok อีกนี่คือซื้อ
โอเค
1 ได้ 2 ปกติหนูขาย
อืม
690 หนูไม่ลดเลย
โอเคไป
ปกตินี่คือหนูไม่ลดเลยนะแม่
เออ
อันนี้คือให้แบบ
ที่นี่ที่เดียว
ที่สุดอะ ที่นี่ที่เดียวไม่มีแล้ว
เออ อย่าให้กูเห็นว่ามึงไปให้ที่อื่นอีกนะ
ไม่ให้
ไม่ไม่ไม่
เจ๊
ไม่ให้
ที่นี่ที่เดียว
ไม่ไม่ไม่
ที่นี่ที่เดียว
น้อง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ่ะ
ฮะ
ที่นี่ที่เดียวเลยที่ไลฟ์พี่เจนนี่เท่านั้น
หิวซะด้วย
หนูบอกก่อนว่าราคาเนี้ยคือหนูให้เพราะว่าหมดหนี้แล้วอะ
เออ หนูเขาให้ลดราคาไปเป็น1,400ไหม
โอ้โห
เอ้ยมันเดี๋ยวจริงเหรอแม่แป๊บนึงมันกำลังขึ้นรอ1 นาทีแป๊บเดียว
อ๋อ
รอหนึ่งนาทีรอหนึ่งนาทีแม่ตะกร้ามันต้องรอ1
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีครับ
นาทีใจเย็นๆก่อนนะ
หรือใครสะดวกกดตอนนี้ก็กดได้เหมือนกันนะ
โอ้โห 1,400
ใครจะโดนกัน
อ๋อ
อืม
รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่ะ flash sale ขึ้นไหมคะขึ้นไหมเอ่ย
อืม
ขึ้นไหมขึ้นไหม
กำลังค่ะรอแป๊บเดียว
รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
มายังมายัง
พี่ป๋อมายังพี่ป๋อ
มายัง พี่บอก6 โมง
ยังนะครับ
ขึ้นได้ไหม
6 โมงโอเคค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูแก้ราคาให้อะ
เออ เออ
ระหว่างนี้ขอตัวช่วยในการพูดได้ไหมวีมา
มามามาบูมขยับให้น้อง
ได้จ้า
ได้
นั่งกับพี่
มาเข้า
เลยค่
บูมเลย
จ้า
ขออนุญาตนะครับ
ะ
มาเลยจ้า
ก็สวัสดีทุกคนครับ
อ่ะ
อ่า
เอออ่ะ
อ่ะแน่นอนสรรพคุณอะไรเงี้ยเรารู้กันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าพูดถึงเรื่องรสชาติดีกว่าเพราะถ้าพูดถึงเรื่องรสชาติครับต้อง
มาแล้วราคามาแล้ว
จากการที่รู้จักน้องเกดมาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าน้องเกดเนี่ยแอบเป็นคนที่แอบเม็ดเยอะเรื่องรสชาติมากๆเหมือนกัน
อ๋อโอเค
แม่ต้องกินให้หนูไหมลูก
นะครับ
ให้แม่
ลองไหม
ได้แม่ลองกินได้นะมา
กินไหมมา
องุ่นเหรอ
มาองุ่น
องุ่นเป็นองุ่น
ใช่ครับใช่ใช่
หอ
เคียว
ใช่
มมากขายเร็ว3 นาที
โฮค่ะ ใช่เป็น
ขายเลย3 นาที
องุ่นเคียวโฮค่ะทุกคนค่ะแล้วคือจะบอกว่ารสชาติทานง่ายไม่คาวคอลลาเจนแน่นอนและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสมากขึ้นเมื่อก่อนหนูใช้รองพื้นแบบเบอร์แบบ Natural Tone เบอร์ 02 ตอนนี้หนูใช้แบบเบอร์ 00 Ivory แล้ว
อืม
เมื่อก่อนนี้หนูไม่ได้ผิวนี้นะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแล้วก็ช่วยเรื่องของการชะลอความแก่ด้วยนะคะ
บูมหยุดก่อนอ๋อราคาดีเหรอตอนนี้ทุกคนกดได้เท่าไหร่คะ
ได้ไหมทุกคน
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมราคาขึ้นไหมคะ มันขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่นะขึ้นไหม
เหมือนขึ้นนะ
ออกและเข้าใหม่หน่อยทุกคน
ทุกคนลองออกแล้วเข้าใหม่เพราะตอนนี้ราคาจากเครื่องพี่เจนขึ้นอยู่นะ
แป๊บนึงค่ะ
นี่บางคนกดได้530ด้วยคุ้มม่ากแล้ว2กล่อง20ซองแม่กินได้20วันกินได้เกือบเดือนแม่
ใช
อันนั้นนาฬิกามาแล้วเหรอ
กดซื้อ2 เซตคุ้มกว่า แล้วตัวนี้นะคะใครที่แบบว่าอายุ25ปีขึ้นไปหรือ30ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะรีบกินคอลลาเจนเลยเพราะว่ามันจะไปช่วยเรื่องของชะลอความแก่เพราะว่าเรามี
อ่าใช่ใช่ใช่
resveratrol กับไพบาร์กด้วย
ค่ะราคาที่ขึ้นอยู่ได้2กล่องนะทุกคนคอลลาเจนมัน
สองกล่องนะครับ
2 กล่องนะคะ
ก็
ทุกคนสอง
ทุกคนราคานี้ได้
ต้องพูดอย่างนี้ว่า
กล่องนะ
2กล่องนะ
คอลลาเจนเนี่ยมันจะเป็นราคาตามเกรดทางโรงงานเนี่ยเขาสามารถทำได้ตั้งแต่ขายกล่องละ100จนไปถึงกล่องละเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นนะคะทุกราคาที่เราขายวันนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่าราคาตามเกรดถ้าคุณอยากได้เกรดราคาถูกก็แล้วแต่สะดวกแต่บางคนอาจจะกินแล้วไม่เห็นผลบ้างโน่นนี่นั่นบ้างก็แล้วแต่แต่ของน้องเกรซเจนมองว่า2กล่อง500กว่าๆเนี่ยคือพอดีสำหรับการกินคอลลาเจนนะ
ใช่ ใช่แล้วแต่สะดวก อ่ะ ใช่ ใช่บางคนได้455
เออ
450ก็มีแล้วหนูจะบอกนะคะว่าแม่คือสารสกัดของหนูที่หนูเลือกมาเนี่ยคือเลือกแบบว่าเหมือนเกรดที่แบบขายตามห้างเลย
อืม
คือจะไม่ใช่แบบรดขายตามออนไลน์คือแบบเราเลือกสารสกัดนำเข้ามาทั้งจากญี่ปุ่นมาทั้งจากต่างประเทศออสเตรเลียอะไรเงี้ย
ใช่ ลายบาร์เรสเวอราทอล ครับ ครับ
มีเชอร์รี่มีตระกูลเชอร์รี่มีตระกูลเบอร์รี่มีตระกูลมะเขือเทศด้วยนะคะมีอะโลเวล่าด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสารสกัดที่เด่นของเราคือ pine bark นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากผิวสวยแบบหนูเหมือนเวลาเดินบนเวทีแบบออร่าออร่านะคะก็สามารถกดกันได้เลยทุกคนเอาจริงใครกดได้กล่องละแบบ400นะเท่ากับว่าตกกล่องละ200เองนะแม่
นี่
เออ
ต้องบอกว่าเฉพาะไลฟ์นี้นะเพราะว่าถ้าจบจากไลฟ์นี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เอ
ไม่ได้แล้วและ
ครับ
อ
ถ้าหมดจากไลฟ์พี่เจนนี่คือไม่มีขายแล้วนะคะ
คอลลาเจนหล่อมากอะไร
ใช่ใช่
คอลลาเจนหล่อมาก
เอาขายค่ะ
เอ้ยจริงๆเนี่ยส่วนตัวก็กินเหมือนกัน
แฟนเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ้าว ไม่บอก
กินเหมือนกันแล้วก็จริงๆตอนนี้ผม32แล้วก็ เนี่ยแหละครับสิ่งที่จะช่วยอะไรคุณได้นะฮะ
กินด้วยป่ะเรา
อ่ะ
กินครับกิน
หนูแค่บอกให้แม่ช่วยขายคือแม่จะช่วย
กินเกสซี่เหรอกินเกสซี่อะไรอะ หยอกเล่นหยอกเล่น
แม่หนูไหม
เขากินรอแล้วเหรอ
ไม่ใช่
เออเออเออ
อ่ะคนละเรื่องกันนะครับผมอ่ะเราข้ามเรื่องนี้กันไป
อีก 40 วินาที
40
40 วิ
สุดท้ายจ้ะ
วินาทีสุดท้าย
สุดท้ายค่ะมาค่ะแม่ค่ะ
ตอนนี้ครับรีบกดกันด้วยนะครับฝากกดกันด้วยนะครับ
แม่
เร็วๆอ้อยถึงแสนอ้อยถึงแสน
มาเร็วทุกคนขอให้ถึงแสนมาขอให้หมด
คือต้องบอกก่อนนะคะตัว
มา
ตะกร้าไป
คอลลาเจนนะคะ
80,000 แล้ว80,000 แล้ว
เออ
เอาจริงหนูมาหนูแค่มาเจอทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกค่นได้รู้จักแบรนด์หนูก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับหนูมากๆแล้ว
ใช ครับ
โอ้
จริงๆพี่เจนนี่หนูแบบดีใจมากๆที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกดตะกร้าให้หนูรับรองว่าทุกคนได้กินแล้วจะอร่อยแล้วก็ได้สรรพคุณแน่นอนนะ
ผม ใช
เอ่อ
คะ ให้ดูจากผิวหนู
ไลฟ์นี้นะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างสั้นๆอีกทีหนึ่ง
ช่วยเรื่องสิวนะคะเรื่องทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นทำให้ผิวชุ่มชื้นช่วยชะลอความแก่นะคะใครที่แบบมีพวกแบบฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้สามารถช่วยได้เหมือนกันพวกริ้วรอยตีนกาหรืออะไรเงี้ยก็สามารถช่วยได้นะคะเหลาขุยสุดๆนะคะทุกคนค่ะผิวสุขภาพดีผิวนุ่มลื่นต้องตัวนี้เท่านั้นครบจบในตัวเดียวเลย
ครับ
อ่ะหมดเวลา
ค่ะกินแค่วันละ1 ซองเท่านั้นนะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่รวมยอดแป๊บหนึ่งนะคะ ในระหว่างรวมยอดตะกร้าต่อไปรอเลยนะ
อ่า
ได้เลยค่ะ
เชียร์ได้นะพี่รวมยอดแบบ
สวัสดีพี่
หนูช่วยขายได้นะแม่
เอ้ยแมนทั้งบ้านเหรอคืออะไร
ไปทางบ้านเหรอ
ฮะ
บลาค่ะ อ๋อบราให้แม่แฟนน้องก็ใส่ได้อยู่
อ๋อ
อะไร
อ้าวได้นะหนูไม่ติด
ไม่ใช่
มาค่ะต่อไป
มา
เดี๋ยวคิดยอดเนาะ กดได้นะ
แม่ใครกดแล้วอย่ายกเลิกหนูนะ
ตอนนี้กดได้
หนู
อ่ะ
อยู่นะ
ตั้งใจมากเลย
โอเคได้100,000 บาทพอดีเล
โอ้
โอเค
ยขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ะ
คะ
ไปไปไป
มาทุกคน
กินตอนไหนอีกทีหนึ่งก่อนจะไป
ก่อนจะไปนะคะกินตอนเช้าตอนท้องว่างจะดูดซึมได้ดีที่สุดแต่ว่าคอลลาเจนเราโมเลกุลเล็กอยู่แล้วนะคะจริงๆจิบระหว่างวันได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เกรซสวยมากผู้ชายหลอกกว่าเอาสรุปยังไงเนาะ
เอา
นะคะ
อยากให้หนูนั่งข้างหลังหรือให้หนู